'Cause I don't wanna say goodbye.
เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Channel นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เป็น อี พี ที่ ลืมลืมลืมแป๊บนึงสามสิบหกนะครับ ขี้ลืมจริง เออ ขี้ลืมเนาะ โอเค ในคลิปนี้ผมจะมาสร้าง Trading Hall ของ Villager นะฮะ มันเหมือนเป็นร้านค้าของ Villager นะ ซึ่งบล็อกที่ผมจะสร้างก็ไม่ใช่บล็อกไหนใครอื่น Deep Slate อีกแล้ว Deep Slate อีกแล้ว ซึ่งผมว่าขุดมาประมาณนี้ก็น่าจะพอนะ ซึ่งผมจะใช้เป็น Polished Deep Slate แล้วกัน บอกว่าบล็อกที่ผมขุดมามันน่าจะพอนะ เดี๋ยวๆผมว่ามันไม่น่าพอแน่เลย เออ เดี๋ยวขอขอจัดของก่อน โอเค แล้วก็ ไม้ ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน จะใช้อันนี้เป็นพื้น แล้วก็เป็นเสา Jesus ส่วนนี้ก็เก็บเก็บไป ส่วนหลังคาผมจะใช้เป็นแอคาเชีย โอเค เดี๋ยวผมขอคิดก่อน ขอคิดก่อนว่าจะสร้างเป็นแบบไหนดี อืม ลอง ผมไม่ได้ ผมไปนั่งออกแบบในหัวมาเมื่อคืน ประมาณแบบนี้ ห้องจะเป็นขนาดแบบสามคูณสามนะฮะ แบบนี้ ประมาณแบบนี้ แล้วก็ เป็นบันไดแบบนี้ แบบนี้ อ่า แล้วตรงกลางก็จะเป็นบล็อกอาชีพ คิดว่าห้องมันแคบไปปะวะ ขนาดสองคูณสามเนี่ย ไม่หรอก ปกติดี ปกติดี หรือว่าควร หรือว่าควรจะขยายเพิ่มอ่ะ อืม ไม่รู้สิ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงดีว่า เดี๋ยวผมขอไปคาบขวานก่อน เออ ไม่ต้องเพิ่มกดชิปเลย มันจะมืดแล้วเหรอ อ๋อ ผมลืมบอกไป ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนจากแท็บดอเป็นสแลบนะฮะ แล้วก็มาเป็นกระจก โอเคฮะ ผม เดี๋ยวปอกเปลือกไม้เลย ปอกเปลือกไม้ไป โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอ ขอคิดก่อน เออ แบบนี้ แบบนี้ ทำไมวางไม่ได้ แล้วก็ อืม แล้วก็วางแผ่นกระจกนะฮะ ผมจะวางเป็นแผ่นกระจกแล้วกัน เอาสูงสักเท่าไหร่ดีอะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ผมจะปิดไปเลยแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปเอาเตียงมาเป็นตัวอย่างก่อน ใช้เตียงสีนี้แล้วกัน อืม จะวางเตียงแบบนี้ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบสามมันจะเตี้ยไปหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ อ่ะลองดูลองดู มันจะดูเตี้ยไปหรือเปล่าวะ ดูแบบมันดูแคบไปหรือเปล่า เอ็น บี ซี อาจจะอึดอัด ตรงนี้ก็ปิดไปเลย แล้วพื้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วย ผมเอาเป็นไม้โอ๊กแล้วกันทำเป็นพื้น มีความดูดี นี่วางตรงนี้ มันดูเรียบๆไปฮะ อืม ลองแก้แป๊บหนึ่ง ลองขยับ ลองขยับออกมานิดนึง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกไปว่าจะเอาไม้คาเชียมาเป็นหลังคาสินะ อืม ไอ้คีย์บอร์ดค้างอีกแล้วอะ เหมือนผมจะมีเพื่อนนะ ยิงไปยิงมา ดีเพื่อน ช็อตหน้าดิ ช็อตหน้าช็อตหน้าช็อตอุ้ย ช็อตหน้าช็อตหน้า ตุยไปซะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อืม อ๋อใช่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  เอ่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราใกล้จะได้มีชุดเกราะใช้แล้วใช้ชุดเกราะ diamond จากที่ผมทำ trading hall นี้เสร็จ เราก็จะได้มีชุดเกราะ diamond ใช้กันแล้ว ลองรถมันดูแบบ นี่ไปหรือเปล่าว่า อันนี้คือสร้างสดๆเลยอันเนี่ย ผมขอทุบตรงนี้ก่อน โอ้ไอ้เขียวโอ้ my god มันไปไหนละ ใจเย็นๆไอ้เขียว เอาเฮ้ย creeper หาย เอาละบันไลละเอาละ เอาละ โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าบึ้มนะอย่าบึ้มอย่าบึ้มอย่าอย่าปีนขึ้นมา มานี่ มานี่ เรียก creeper ยังมาเลยกู มานี่ มานี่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  เร็ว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  อุ๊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 เออ อีเวน ต้องมานั่งอุดหลุมอีกเอ้ย อีเวนนี่ โอเคโอเคโอเค อ่า Discord เด้งอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมต้องแก้ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งมันดูแปลกๆอ่ะ โอ้ยอีกแล้วอ่ะเนี่ย สักทีเดียวโอ้ เออเออ เออ โอเค มานั่งแก้ต่อ โอเค เหมือนเดิม จะผมจะเอาออกทำแปะอะไรเนี่ย โอเค แบบนี้ แล้วก็วางหลังคาแบบนี้ คลิปนี้ไม่น่าจะสร้างเสร็จหรอก น่าจะต้องกลับมาสร้างต่อ อี พี หน้าๆ ว่าผม เสียเวลากับตรงนี้ไปค่อนข้างจะเยอะ เพราะต้องมานั่งคิดว่าจะทำแบบไหนดี โอ้ เมื่อกี้มันเห็นไอรอนโกเลมหรือว่าตาฝาด น่าจะตาฝาด ก็โอเค ก็โอเค ก็โอเคอยู่ มันดูเรียบๆไปหรือเปล่าวะ เนาะ มันดูเรียบๆอ่ะ เดี๋ยวต้องแก้ เดี๋ยวไว้ทีหลัง โอเค ได้มาแล้วนะฮะ แบบนี้ โอเค ผมคำนวณมาแล้วว่าต้องสร้างกี่ล้านเว้ย คือผมจะแบ่งเป็นสามอาชีพ ก็คือ Librarian สิบ ก็คือต้องสร้างสิบล้าน Armorer แลกชุดเกราะสิบ สร้างอีกสิบล้านเป็นยี่สิบ และล้านสุดท้ายก็คืออาชีพ Farmer อีกสิบ รวมกันเป็นสามสิบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อย่างเยอะเลย แล้วผมจะสร้างไงหมดเนี่ยวันนี้เนี่ย นี่ผมสร้างไปแล้วสองเองอะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สร้างไงหมดเนี่ย จะสร้างยังไงหมดเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย โอ้ my god ผมคิดว่าคลิปนี้มันไม่สร้างจะสร้างเสร็จหรอก โอ้ยอี creeper โอ้ย เฮ้ยพอแล้วโอ้ โอ้ยสองหลุม โอเคโอเคนอนนอนนอนก็ได้นอนก็ได้นอนก็ได้ นอนก็ได้ ผมจะรีบปิดคลิปผมจะรีบสร้างแล้วก็รีบปิดคลิปครับเพราะมีธุระอีกอย่าง เดี๋ยวผมขออุดหลุมตรงนี้ก่อน เพิ่งจะอุดหลุมไปเมื่อตะกี้นี่เองมาบึ้มกันอีกแล้วโอ้ยคิดถึงกันมากเลยหรือไงครับ creeper ครับ โอ้ย และ เย้ creeper เวน เกียรติไหน และผมก็มีความ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเมื่อตะกี้นี้พื้นที่มันจะพอหรือเปล่าสำหรับสามสิบล้านค้าเนี่ย แต่ว่าไม่พอช่างมันเถอะนะ มาสร้างต่อ ถ้าพื้นที่ไม่พอนี่บรรลัยเลยนะ โอเคแล้วก็ปอกเปลือกไม้ ทีนี้ผมคิดว่าน่าจะสร้างได้แค่หก หกล้าน ไม่น่าจะสร้างได้เยอะกว่านี้เพราะว่าดิสเพลย์ผมใกล้จะหมดแล้วด้วย โอ้ เอ้ย
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ขวานขวานเฉาะหน้าขวานเฉาะ เอ้ย โอเคผมสร้างได้แค่เจ็ดล้านแหละสำหรับวันนี้ ถือว่าก็เยอะอยู่นะเหลือแค่สามล้านเอง สำหรับหนึ่งอาชีพเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อน เอาละครับผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวมากแล้วผมขอกลับไปคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบาย เย้